บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ มาฮอดจอดถึงแล้ว หม่องอยู่หม่องเซา ถอยไปได้อยู่ เหลือบักหลาย เหลืออยู่ 8 วาพุ้นน่ะ ไป ไป ถอยไป คันนี้กำลังออกมาแม่นติ ตั้งฮ้านไปไสนี่ พอ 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 ฮะ หลังเวทีพี่ติ สัตว์นั่นไปหน้าทางพี่ เอ๊ะ จงไว้ใส่ เส้นเนี่ย ตั้งได้แล้วเด้ล่ะ คันพูดต้องว่าตั้งนี่ เดี๋ยวรถคันนี้ติ ฮะ รถแม่ค้าคันนี้
หลังเวทีนี่
จักแล้ว ไปทางไหน ไปจังไหนมั่งไหนสินี่ ว่าน้องก็ฮอดติหรือมาฮอดตะโดนแล้ว
จอดอยู่พุ่นเด้
เออ
ผมจอดอยู่หม่องเดินคือเขาก่อสร้าง
เออ
ก็เห็นนี่ว่าจอดอยู่หั่น ผมก็ขี่ไกลพอมา
หลบหาหม่องหลบหน้าหลบหลังก็หั่นล่ะ ไหนยังทำอะไรไม่ได้เลยนี่
เป็นแคบๆเลย ลวงเลย
เออ บ่มีหม่องอยู่เลยตินี่ นี่ ตลาดคักๆเนาะ เดี๋ยวเดินหาทีมผู้จัดก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ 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 สวัสดีค่ะ
ทั้งวันเลยเนี่ย ยังไม่ตั้งเวทีเลย โอ้โห ตายแล้ว
โอ้ ตายแล้ว
เขาบอกเสียอารมณ์มากเลยเนี่ย
พยุทธถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับผม เล่นกี่ทุ่มถึงกี่ยาม
ทุ่มหนึ่ง ไม่เกินตี 1
ไม่เกินตี 1
ได้อยู่ พอได้อยู่
มาสักวันหน่อยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะมาบอก โอ้ย เลิกไว เลิกไว
แล้วรถมันจอดยังไงไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวแปลงโน้น แล้วข้างหลังเวทีน่ะ มันทั้งแปลงอ่ะ เนี่ย
ตรงที่รถจอด
ไอ้หลังคาสีเทาอ่ะ ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยรถจะออกหมด
อาสีเทาไหน
เนี่ย มองไปเลยป่ะ รถที่ตรงมองโอมอ่ะ ต้นไม้เขียวๆน่ะ หลังคาสีเทาเห็นป่ะ
เออ
ตรงนั้นน่ะรถมันจะออกโดยอัตโนมัติเลย เดี๋ยวเราเอาไปจอดนั้น
นู่นใช่ไหม บ้านสร้างใหม่อยู่นั่นใช่ไหม
นั่นน่ะ แต่อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนี้ไม่ถึง มันนั้นมันมีถนนขวาง
ไม่ ถ้างั้นผมจะลงเวทีเลย ติดสายไฟได้ใช่ไหม
พี่เสาไฟหันหน้าขึ้นมานี่
รถลูกพี่อยู่ไหน
อ้าวก็ดีให้มันใส่
ลูกพี่อยู่ไหน ลูกพี่เราอยู่ไหนอ่ะ ลูกพี่ ไปเตรียมตัวเข้าประชิดชายแดน มันเริ่มขยับบอกแล้วเขาก็ขยับตั้งเลยไป มายังมาเบิ่ง ถ้าเขาบ่ประชิดตั้งบ่ได้ดอก พักกันอยู่นี่จังไดนี่มีฟืนมีไฟใส่อีดิ
มีครับ
แต่เมื่อคืนนี่
เอาเครื่องปั้นครับ เครื่องปั้นเมียผมปั้น
โอ้เอาใครดอกมีลูกมีเมียเป็นเฒ่าแก่ ธุรกิจ
ตามไปเลยป่ะนี่
ฮะ นี่รถมันออกเลยอยู่คันเดียวเนี่ยเขาประชิดเลยเขาจ่อไปเลยคันใดมันจ่อได้ก็จ่อ นี่ เขาจ่อเลย มันเหลืออยู่ปีกับคันนั้น เอาเข่าขวางไว้ก่อนไหม ว่าสันบ่ได้นี่มันเข้ามาได้แล้ว ครับผม นี่มันเข้ามาได้แล้วนี่ นี่เหลือคันนี้เอาเข่าเอาห้องเขาจ่อไปเลย ถอยดากเขาเตรียมไว้มันพอโยกกับห้องตั้งเลย ฮะ เดี๋ยวรถบ้านเขาจอดอยู่หันละว่าไปยังเอารถหกล้อเขามาเตรียมลงเลยนี่ นี่ล้อคันนี้ออก
ผมพูดนะครับ
เออว่าไปยังเขาเอารถเขามาเทียบเลยรถไอ้บอล
ไอ้พวกเราไม่ไปถามว่า
ยับ ยับขวางล้ำไป
ยับมาขวางพี่บ่
เออเออ
มาขวางพี่จังไดตรงนี้จังสิได้ขยับได้ขยับ
เพราะว่า เครื่องปั้นก็อยู่ที่
เออ
หลังติดนี่
ครับ คันเขาว่าเขาจ่อไปเดี๋ยวมาไหมอีก บอกให้บอลเสียบคุณกัน ฮะ เอารถบัสมาเสียบหัวโพยพุ่นเลยก็ได้ตัว รถซุ่มหยังก็สิขึ้นพี่ตัวแม่นบ่
แม่นครับ ตอนแรกเขายิงจะไปตั้งที่พุ่น
ไว้หาบอก
ขึ้นมาได้แล้วครับ
คือจะได้สิขึ้นไปได้ เรียนวิทยายุทธ
มองเขาจุดได้ก็ไปเลยครับ
เออ
อยู่บ่นะ
แม่น
เวทีเฮา
อันนี้หลังครับ ครับ
นี่เหลือคันนี้คันเดียวบ่ คันหมู่นั้นก็ติดเครื่องกันเด้ เขาเจ้าก็ออกได้เข้าได้เด้
เหลือที่หาคันนั้นก็จบแล้วครับ
ว่านั่นมันติดเครื่องอยู่นั่น
เอา
เอารถบัสเสียบเข้าซองนั่นเลย คันใดเสียบได้เสียบ
เดี๋ยวปลาที่เขา
เอ้ย แม่น ผมสิออก เออ ผมสิกันออกให้นี่แหละ ผมสิขึ้นได้อยู่ ฮะ
ไอ้ตรงนี้มันปิดเลยนะ เดี๋ยวถ้าเรามีรถเข้าไปได้เนี่ย
ปิดถนนใช่ไหม
เนี่ย มันเป็นถนนเข้าไปวนรอบออกมานี่เดี๋ยวเรา
ก็จะ ถ้างั้นก็จะเอารถบัสเข้าเลย
เออ เข้าไปอุดดูเลย เข้าไปเลย นั่นแหละ ยันมอไซค์เลยอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดถนนให้เขาวนเห็นปะ แล้วก็อยาก เออ บอกรถบัสเข้ามาแล้วเอาเด็กเข้ามา เดี๋ยวเอาน้ำเข้ามานี่
ปาโก้ ปาโก้มาเลย ปาโก้มาเลย
ประยุทธ์
ครับ
แล้วเปิดทางเนี้ย เว้นไว้นิดนึงให้รถน้ำรถอะไรเข้ามา
รถน้ำเราใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเรา
รถน้ำอาบเราใช่ไหม เอาก็อาบตอนนี้ก็ได้พี่กำนันนี่
มันจะไหลลงมาเราเปล่า มันเป็นไปได้อะ
มันอ้อมไปทางนู้นไม่ได้เหรอ
ฮะ
อ้อมได้ไหม หรือมันอ้อมไม่ได้
ติดรถบัสอะสิ เราจะเอารถน้ำเข้าหลังเวที
ไม่ ไอ้ซอยนั้นน่ะมันมีซอย
อ๋อ นั่นมันซอย อีนั่นเขาวนอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราปิดเลย คือเนี่ย เดี๋ยวเราตั้งเวทีเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเอารถปิดเลยทางนี้
ปาโก้ ปาโก้มา
เนี่ย ประยุทธ์ เดี๋ยวน้ำมันต้องอยู่ในนี้ มันจะได้พักได้อยู่ได้ไง
เขาอยู่นานยัง เขาอยู่นานไหม
ฮะ
เขาอยู่นานไหม
ใคร
รถน้ำอ่ะ
ไม่นาน เดี๋ยวเราพร้อมไง คือเราพร้อมแล้วให้เด็กมันอาบน้ำอาบท่า
ถ้างั้นวิ่งวนมาอาบตรงนู้นได้ไหม ทางบ่อขยะ ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้
เออ ดี มันจะได้ไม่ตรงนี้มันจะได้ไม่เละ
เพราะว่า ใช่ ผมก็จะเอารถชุดอะไรเลยขึ้นมาตรงนี้มันจบเลย
ใช่ ใช่ อยู่ตรงนั้นจบเลย เออ เดี๋ยวพอรถออกมาเราเข้ามาได้
นี่เหลือคันนี้นะประกาศได้ไหมเนี่ย คันนี้ถ้าคัน
ไปมาด้วย เอารถมาเลย
ถ้าคันนี้ออกก็คือตั้งได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวหา มันไม่มีไมค์ แต่ว่าผมดูแล้วมันไม่เกินเที่ยงอ่ะ 11 โมงครึ่งหายหมด เดี๋ยวผมไล่เอา
เออ นั่นออกไป
หายคันคัน
ปาโก้มา มา เนี่ยเจ้าของเขาอยู่พอดี ป๋าออกเลย ออกเลย เคลียร์รถออกพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง เคลียร์รถก่อนครับ